โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาวันนี้ผมจะมารีวิว lianorn CP06 นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็ขออนุญาตข้ามตัวที่ผมเคย พูดเทคไปแล้วนะเพราะว่า deck มันไม่ได้ปรับอะไรมากจาก ตัวโครงของTD นะครับ เพราะว่า lianorn มัน ต้องพูดว่าต้องรอ07นะ07ก็จะมีตัว ทำ wave เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็คือสไตล์เดียวกันเลยแค่ มันมีตัวชุบนู่นนี่นั่นเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับแค่นั้นเอง โดย trigger นะครับผมใส่เป็น heal 4 cri 7 draw 4นะครับ PG ก็4 PG ปกติ3กระจก1นะครับไปมาดูที่ตัวที่เพิ่มเข้ามา เมื่อเข้าช่อง rear จากมือนะครับ ถ้า van เป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่านะครับ counter blast 1เลือกการ์ดเกรด3หรือต่ำกว่าจากใน drop นะครับ call ลงช่อง rear แล้วก็มี text front rear นะครับตลอด turn เรา ถ้าเรามีการ์ด rear guard เกรด1หรือต่ำกว่านะครับ2ใบหรือมากกว่าในแถวหลัง ใบนี้ power บวก 5,000 เทคก็ดีนะครับก็ boost ออม 13,000 ได้ด้วย แล้วก็ข้างบนมีเทคชุบเพื่อนไม่แย่ front rear ครับตลอด turn เรา ถ้าเรามีการ์ดเกรด1หรือต่ำกว่าที่อยู่ในช่อง rear guard นะครับ3ใบหรือมากกว่า บวก 5,000 แล้วก็ตัวอะไรอีกว่า ไม่มีแล้วก็เป็น lianorn เลยครับ ก็จะเป็น lianorn ร่าง booster นะครับ เทคก็จะเหมือนตัวร่างแรกเลยแต่ว่าเพิ่มเทคข้างบนเข้ามา Active van ต่อ turn counter blast 1จั่วการ์ด1ใบครับแล้วก็ เลือกการ์ดจากบนมือ ทำการ call หรือว่าทิ้ง auto van ครับเมื่อใบนี้โจมตี soul blast 1แล้วก็ทิ้งมือ1ใบ และ ทำการ boost unit นะครับ ที่อยู่ในแถวหลังที่อยู่ในสภาพ stand นะครับที่มีความสามารถ boost ให้ใบนี้ ถ้า boost ด้วย unit 3ใบหรือมากกว่านะครับ ใบนี้ได้บวก1จนจบ battle นั้นแล้วก็เมื่อจบ battle นั้น จับ rear แถวหลัง2ใบนะครับทำการลุก ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับเผื่อใครลืมก็คือ ตอนเอาใบเนี้ยตี ห้ามจับ ตัวที่อยู่หลัง van boost ไปด้วยนะ ไม่งั้นเทคมันไม่ติดนะ แล้วก็ถามว่า ทำไมผมยังใช้ตัว TD ในการเป็น ride line นะครับ คำตอบเลยคือเพิ่มเปอร์เซ็นต์ Persona เฉยๆครับไม่มีอะไร เทคมันก็ คล้ายๆกันหมดเลย แค่ใส่เข้ามาเพิ่มเพราะว่า ไอตอนนี้มันมีเทคก็คือถูก ตัว TD ride เอ้ยไม่ใช่ถูกตัว booster ride ทับนะครับ ก็จะ ติดเป็น Persona ด้วย แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรนะสำหรับ lianorn 06ไม่ได้มีอะไรแต่งเติมเข้ามาเยอะเท่าไหร่ โอเคครับไปพบ gameplay กัน มาครับ โอ้เริ่มหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นได้อยู่แล้ว มือก็ดีนะ น่าจะไม่เป็นไรนะครับ
スタンドアップ、ヴァンガード。スタンドアンドドロー。
แค่เริ่มก่อนมันได้บุกก่อนแค่นั้นแหละ
ライド。
แต่ก็จริงๆก็คือแอบไม่ดีเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นเอลเดอร์นะ
ドロー。
ถ้าเอลเดอร์ได้เล่นก่อนนี่คือมันโหด งั้นทิ้งนี่ไป
ライド。
ไลโด
スキル発動。
เทคตัวเริ่มครับจั่วการ์ด1ใบ ไหนๆก็มาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวยังแล้วกัน
ヴァンガードにドライブチェック。クリティカルトリガー。
คี โอนแวนทั้งหมด
クリティカルプラス。パワープラス。まだよ。ダメージチェック。ダメージチェック。フロントトリガー。
ฟอนต์ฟรีดีแล้ว
パワープラス。ターンエンド。
โอเคครับผ่าน
スタンドアンドドロー。ライド。スキル発動。コール。コール。
วิมันแห่
ヴァンガードにアタックだ。
สวยเราโดนแห่
ノーガード。ダメージチェック。
ทิกเกอร์ไม่มี สวยละ
ヴァンガードにアタック。ノーガード。ドライブチェック。
สวยละ trigger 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 เกอร์เกอร์
ダメージチェック。
มาดิวะฮิว แต่ฮิวไม่ได้ลืม
パワープラス。
เพราะเมื่อกี้เราได้คีย์นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็ฝั่งนู้นตีไม่เข้า
エンド。私のターン。ドロー。
ทิ้งไป ไลโด ข้อ counter blast หนึ่งแล้วก็
スキル 発動。
soul blast หนึ่ง ตอนนี้ขออนุญาตหาเพื่อนครับ นี่แล้วกัน
ペリオルコール。パワープラス。
ข้อ ถ้าใช้เทคอีกก็จะไม่ดีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดพอดี ถ้างั้น แบบนี้แล้วกัน
ヴァンガードにノーガード。
ตีแวน 10,000
ドライブチェック。ダメージチェック。ドロートリガー。
อุ้ยจบแล้ว
パワープラス。
ถ้างั้นก็ตัดเลีย เช่นตัดไอ้นี่ออกเลย
リアガードにアタック。
เพราะว่าอันตราย
ノーガード。
อันนี้ตีแหวนเข้า ถ้างั้นแย่แล้วกันถ้ามันอยากเสพก็เสพมา
ヴァンガードにアタック。
นั่นไง โรสไตล์บอทอยู่
ターンエンド。スタンドアンドドロー。マグノリアにライド。スキル発動。スペリオルコール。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 
โอ้โหอะไรเนี่ย
スキル発動。パワープラス。
เฮ้ย
ヴァンガードにアタック。
โอกาส
ノーガード。ドライブチェック。
อย่าไปเครียด
ドライブチェック。
ไม่น่าคิดหรอก
ドロートリガー。
ดอยแยะ
パワープラス。
มือมันหนาเรื่อยๆเลย โอ้
マグノリアでアタック。ダメージチェック。
โอ้
マグノリアのスキル。
เต็มที่เลยครับพี่ ลำเลย ลำซะ
パワープラス。
โอ้โห แรง
ヴァンガードにアタック。
อันนี้เบาๆรออะไรล่ะ เซฟ
インターセプト。ヴァンガードにアタックだ。
ป้องกัน
ガード。ヴァンガードにアタックだ。
แล้วก็ ป้องกัน เพราะว่าเราจะไม่ยอมขึ้น4แดมเด็ดขาด
ガード。
มันอันตรายเกินไปครับ
ターンエンド。私のターン、ドロー。
จัว ถึงนี้แล้วกัน
私の力
ไม่ควรใช้ละ
見せてあげる。ライド。
ไลโด เพราะว่าตอนนี้โซเราจะน้อยมาก
スキル発動。スペリオルコール。
ข้อ แล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอเค
コール。
ข้อ กด1 counter blast ครับ
スキル発動。
van เราเป็นเกรด3แล้วเลยใช้เทคได้ นี่แล้วกัน เฮ้ยแต่ว่าถ้าเอาไอ้นี่มาจะได้เสร็จ คิดหนักฮะ นี่แล้วกัน ข้อ
ペリオルコール。
เพราะตอนนี้พลังมันไม่น่ามีผลอะไรนะครับเพราะว่ามัน3แดมเอง เล่นแบบนี้แล้ว ตีห้ามบูท
ヴァンガードにアタック。
อย่าลืม
スキル発動。
ทิ้งมือ 1ใบ
これが今の私のすべて。
ไม่รู้ว่ามันจะ PG ไหม อ๋อโอเค
スキル発動。
ตามนั้น
完全ガード。ドライブチェック。
เช็ค PG
ドライブチェック。
ฮิวได้ไหมฮิว
ヒールトリガー。
นี่แหละ ที่ต้องการ
パワープラス。ドライブチェック。
PG กระจกด้วยเอาไว้กัน Triple Drive นะครับ สู้กับเอลเดอร์ได้
スキル発動。
จับ2ใบลุก ขออนุญาตตัด
リアガードにアタック。
หมีซ่าบ้าพลังทิ้ง
ノーガード。ヴァンガードにアタック。
ตี ทำ3
ノーガード。ダメージチェック。
ยังไงก็ต้องเอายันนะ
スキル発動。
เพราะว่าต้องเหลือโซไว้เล่นเทิร์นหน้า
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
ว่าไปเราใส่ไอ้นั่นมาเยอะมากเลยนะเพอร์โซนา
10 マグノリアエルダーをライド。
ไม่ขึ้นเลย มาแล้วเอลเดอร์
マグノリアエルダーのスキル。スペリオルコール。コールだ。
โอ้โห
ヴァンガードにアタック。
สวยแล้วครับ
スキル発動。パワープラス。
สวยแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ยังไก่ง่ายๆ เสร็จ
インターセプト。
ヴァンガードにアタックだ。
อันนี้ก็การ์ดง่ายนะ แต่ว่าเราไม่มีการ์ดการ์ดแล้วเด อ่ะ
ノーガード。
ถ้างั้นก็ต้องยอมรับมาทิกหนึ่ง
ダメージチェック。
นี่ไง persona ไปแล้วหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
โอ้โห ไม่อยากรับอย่างนี้เลย โอ้ยโดนมันไล่หวด
ノーガード。ダメージチェック。ヴァンガードにアタックだ。スキル発動。パワープラス。ノーガード。
รับเข้ามา
ダメージチェック。
เฮ้ย trigger ไปไหนอะ
ヴァンガードにアタックだ。
แน่นอนครับ PG กระจกแน่นอนช็อตนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ
ブリッツオーダー。
Bridge Order
完全ガード。
Perfect Guard
ドライブチェック。ドライブチェック。フロントトリガー。パワープラス。ドライブチェック。ドロートリガー。
โอ้ยตอนแรกว่าจะปิดได้เนี่ย
パワープラス。
น่าจะไม่ได้แล้ว
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เทิร์นผม จั่ววิ ไม่ดิ จั่วปาฏิหาริย์
ペルソナライド。
Persona ไลโด จากนั้นกดเทคเลย สาวเปลี่ยน
スキル発動。
ปุ๊บ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ แต่ก็ต้องทำ คอลงช่องเรียกการ์ดไป
スペリオルコール。
ตอนเนี้ยข้างหลังน่าจะไม่มีผลแล้ว เพราะว่า ยังไงมันก็น่าจะ PG นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรา เดี๋ยวนะ ขออนุญาตตั้งลำใหม่ ถ้าเอาไอ้นี่มาตรงนี้ 38เอ้ยไม่ได้ดิ อันนี้มัน 28 อันนี้มัน 33 มันดีอยู่แล้ว ถ้างั้นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน ตีสดเลย ไม่ต้องคิดเยอะ
ヴァンガードにアタック。
โซบาหนึ่งแล้วก็ ถ้างั้นทิ้ง
ここからが本当の戦い。スキル発動。
สกิลทำงาน จับบูท บวกได PG ซะ เอ้ย โอเวอร์เหรอ
ガードだ。ドライブチェック。
เช็คปฏิหาร
トリガー。
ฮิว ก็ได้วะ
パワープラス。
ยังมีหวังนี่ต้องบู๊อย่างนี้
ドライブチェック。
ท่าเซียน
ドロートリガー。パワープラス。
อ้าว 7-2 แล้ว
ドライブチェック。
อีกดอกนึงอุ้ยอะไรวะไม่มี อ่ะไม่มีก็ไม่มี
スキル発動。
เทค lianorn ทำงาน จับ2ใบงัด
ヴァンガードにアタック。
ตี 38
ノーガード。まだよ。ダメージチェック。ドロートリガー。
อุ้ยดอยอีกแล้วอะไรวะ
パワープラス。
มันมาตลอดเลย แต่อย่างน้อยก็โล่งใจอย่างหนึ่งคือ
ヴァンガードにアタック。
โอเวอร์มันออกไปแล้วนะครับ
ガード。
ถ้ารอดกัดฟันไปได้ก็ turn หน้าก็ชิลแล้ว
ターンエンド。スタンドアンドドロー。呪角重点マグノリアエルダーにライド。
อุ้ยมันจะสแปมเอลเดอร์
ほーら。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ป้องกัน
ガード。ヴァンガードにアタック。
30,000เลยเหรอ ไอเทคนี่ โอ้โห อันตรายเดี๋ยว ถ้างั้นต้องการ ป้องกัน
ガード。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ป้องกัน
ガード。ヴァンガードにアタック。
ป้องกัน
ガード。
แล้วก็ PG ครับ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。スキル発動。
เทคทำงานเพราะว่ามีมือใบเดียว
完全ガード。
ไม่ต้องทิ้งมือ
ドライブチェック。ドライブチェック。ドロートリガー。
โอ้โห
パワープラス。ドライブチェック。
ヴァンガードにアタック。
No guard
ノーガード。
เอื้อ
ダメージチェック。
เอาละครับ turn หน้าถ้าปิดไม่ได้ปุ๊บ
ターンエンド。
แพ้แน่นอน
スタンド
ดูทรงละ
ドロー。
ต้องปิดให้ได้เท่านั้น กดเทคของ เลียนอ
スキル発動。
จัว ไม่อยากไม่น่าจัวเลยอีเจี๊ยแม่ง ชีวิต บัดซบ
ペリオルコール。
คอ แม่งเลย สู้วะ ตี
ヴァンガードにアタック。
โซบาสสุดท้าย ทิ้งพีจีเลย
ここからが本当の戦い。スキル発動。
โยนละ พีจีมาซะ
スキル発動。ドライブチェック。
ลุ้นกับ trigger เนี่ยแหละ
ドロートリガー。パワープラス。ドライブチェック。
อีกใบหนึ่งขอ trig ได้ไหม
ドライブチェック。
อุ้ยสวยละ ไม่น่าปิดได้แน่เลย
スキル発動。
จับ2ใบลุก
ヴァンガードにアタック。
ตี 2 3
ガードだ。ヴァンガードにアタック。
ตีครับ3 2เฮ้ยสวยแล้ว
スキル発動。完全
ไม่น่ารอดแน่เลย
ターンエンド。私のターンね。ドロー。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ถ้างั้นก็ต้องลุ้น trig
ノーガード。
ตั้งแต่ตรงนี้
ダメージチェック。
ต้องลุ้นให้เป็นฮิว
ヒールトリガー。
เนี่ยแหละ มาอยู่วะ โอนแวน
パワープラス。ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อะไรตีเข้าด้วยเหรอ
パワープラス。
ป้องกัน
ガード。ヴァンガードにアタック。
ป้องกัน อย่าให้ heal trigger ที่ได้มาสูญเปล่า
ガード。ヴァンガードにアタック。スキル発動。
パワープラス。
เอาไป
ガード。
ซองไดร
ドライブチェック。ヒールトリガー。
อุ้ย
パワープラス。
โอ้ยสวยแล้ว
ドライブチェック。ヒールトリガー。
สวย
パワープラス。
อุ้ยมันอัดพลังนู่นหมดเลย
ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。
เซฟได้นี่หว่าลืมเซฟ
インターセプト。ヴァンガードにアタックだ。
Perfect เอ้ยไม่ใช่ perfect over ป้องกันไป
ターンエンド。私のターン、ドロー。
จัว
スキル発動。
กองก็เหลือน้อยแล้ว จัว ข้อ
スペリオルコール。スキル発動。
กด1 counter blast
スペリオルコール。
ข้อ เทคของกุหลาบครับ
スキル発動。
โซชา2ถึงจะไม่อยากโซก็เหอะ แต่ก็ต้องโซแล้วเพราะไม่งั้น เอาจะกดเทค lianorn ไม่ได้นะครับ เราขอทำการสลับ ตำแหน่งสักนิด เฮ้ยอันนี้มัน 9,000 บวก 13 22 นี่หว่า สวยแล้ว แต่ก็ต้องทำวะ มาขนาดนี้แล้วครับ ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ヴァンガードにアタック。
ตี กด โซบาร์แล้วก็
この勝負、
ทิ้งมือหนึ่งใบ
私に分がありそうね。スキル発動。
PG มาซะ อุ้ยแต่รอบมือมันได้เยอะเนี่ย
ガードだ。ドライブチェック。
เฮ้ย lianorn มาทำไมตอนนี้
ドライブチェック。
คิ
クリティカルトリガー。
ขอโอนทุกอย่างให้ข้างนี้
クリティカルプラス。
เอ้ย ไอ้เหี้ย
パワープラス。
เผลอลั่นคีลงข้างหลัง
ドライブチェック。
อีกดอกนึง มีโอกาสแก้ตัวอยู่
クリティカルトリガー。
คีให้ข้างหน้าแล้วก็
クリティカルプラス。
พลังให้ข้างหลังครับโอ้เมื่อกี้ห้ามทำนะ
パワープラス。
เมื่อกี้ถือว่าผมเล่นผิดให้ดู เขาเรียกว่ามิดเพย์แบบสุดๆเลย
スキル発動。
จับ2ใบลุก เพราะว่าแวนการ์ดไม่มีระบบโอนคีย์จากข้างหลังให้ข้างหน้านะครับ ไม่งั้นมันจะโกงไป
ヴァンガードにアタック。
ตี 48
ノーガード。
ถ้ามันได้ฮิวก็ตามนั้นเลย ปิดคลิปอย่างเงี้ยแหละ
ダメージチェック。
โอ้เกือบ
私の勝ちね。
โอ้โหเมื่อกี้โลกไปลั่นคีย์ข้างหลังเฉยเลย อย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ ก็ดูผมเป็นตัวอย่างนะว่ามันไม่ควรทำแล้วกันอันนี้แถให้แล้ว โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ